เสียงฝนตกกระทบหลังคาบ้านไม้หลังเก่าเบาๆในค่ำคืนที่เงียบสงัดณหมู่บ้านชนบทเล็กๆแห่งหนึ่ง มาลี หญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีกำลังนั่งลูบท้องของตนเบาๆขณะจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวเธอไม่เคยคิดเลยว่าเด็กในท้องเธอจะเป็นลูกของผู้ชายคนเดียวกันกับแม่ของเธอเอง ย้อนกลับไปเมื่อหกเดือนก่อนคุณพิชัยเศรษฐีใหญ่เจ้าของไร่อ้อยที่ร่ำรวยที่สุดในจังหวัดได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนให้กับโรงเรียนในหมู่บ้านมาลีในฐานะครูอาสาได้มีโอกาสพบกับเขาบ่อยครั้งเขาสุภาพใจดีและดูจะมีเมตตาเสมอโดยเฉพาะกับเธอไม่ช้าไม่นานการพบเจอกลายเป็นการสนทนาการสนทนากลายเป็นความใกล้ชิดและคืนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาบนเตียงของเขาพร้อมกับหัวใจที่สับสนแต่เต็มไปด้วยความหลงไหล แต่ในขณะที่เธอกำลังพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม่ของเธอป้านงหญิงไม่วัยห้าสิบกว่าๆกลับมีท่าทีเปลี่ยนไปป้านงแต่งหน้าทุกวันแต่งตัวสวยขึ้นและบ่อยครั้งที่มาลีเห็นแม่ออกไปในตอนค่ำโดยไม่บอกว่าไปไหนมาลีคิดว่าแม่เพียงแค่ต้องการชีวิตใหม่หรือบางทีอาจมีแฟนใหม่แต่เธอไม่เคยสงสัยว่าคนคนนั้นคือคนเดียวกับพ่อของลูกเธอ ความจริงเปิดเผยในคืนหนึ่งเมื่อมาลีแอบตามแม่ไปจนถึงบ้านพักบนเขาของคุณพิชัยและเธอเห็นแม่ของเธอกำลังนั่งอยู่ข้างเขาหัวเราะเบาๆขณะเขาเอื้อมมือไปลูบท้องของแม่อย่างอ่อนโยนหญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนหัวใจเธอเต้นแรงจนหายใจแทบไม่ออกเธอแทบล้มลงกับพื้นมาลียืนนอนนิ่งอยู่ในความมืดร่างกายเย็นเฉียบราวกับไม่มีเลือดไหลเวียนดวงตาเธอเบิกกว้างจ้องมองภาพตรงหน้าราวกับมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ทุกอย่างชัดเจนเกินไปรอยยิ้มของแม่เสียงหัวเราะของคุณพิชัยมือของเขาที่ลูบท้องแม่ท้องที่กำลังตั้งครรภ์เอ เหมือนกับเธอ เธอหันหลังกลับพยายามกลั้นเสียงสะอื้นขณะที่วิ่งฝ่าความมืดลงจากเนินเขาความเจ็บปวดในอกเหมือนมีเข็มพันเล่มทิ่มแทงพร้อมกันความทรงจำทุกอย่างถาโถมกลับมาคำพูดหวานหูของคุณพิชัยคำสัญญาว่าจะดูแลเธอกับลูกอย่างดีการที่เขาบอกว่าเธอพิเศษกว่าใครทั้งหมดมันคือโกหก วันรุ่งขึ้นมาลีไม่ลงไปกินข้าวไม่พูดกับใครแม่เคาะประตูห้องหลายครั้งแต่เธอไม่ตอบเธอรู้ว่าแม่ต้องสงสัยแต่ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งแม่เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับสายตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอ่อนล้าเจ็บปวดและรู้สึกผิด มาลีแม่มีเรื่องจะสารภาพแม่พูดเสียงเบา หญิงสาวเงยหน้ามองอย่างช้าๆน้ำตาคลอเบ้า ไม่ต้องแล้วแม่หนูรู้หมดแล้วเสียงเธอสั่น ป้านงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะทรุดตัวลงข้างเตียงลูบมือของลูกเบาๆแม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ตอนนั้นแม่เหงาแม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่กับหนูด้วยเขาบอกว่าเขาโสดแม่เชื่อ แล้วเขาบอกแม่ไหมว่าเขาทำให้ลูกแม่ท้องมาลีพูดทั้งน้ำตา ป้านงส่ายหน้าอย่างช้าๆเขาไม่พูดถึงใครเลยจนเมื่อวานนี้เขากำลังจะขอแม่แต่งงาน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกของมาลีเธอลุกพรวดขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาจะเป็นพ่อของลูกแม่และปู่ของลูกหนูพร้อมกัน ความเงียบอึดอัดเข้าปกคลุมห้องไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อทั้งคู่จมอยู่ในความสับสนและความเจ็บปวดที่ไร้ทางออก แต่นี่มันยังไม่จบ คืนนั้นเองโทรศัพท์ของมาลีก็ดังขึ้นหมายเลขที่ไม่รู้จักเธอเกือบไม่รับสายแต่เสียงปลายสายที่แผ่วเบาแต่เด็ดขาดทำให้เธอต้องนิ่งฟัง ถ้าเธอกับแม่ยังไม่หยุดยุ่งกับพิชัย พวกเธอจะได้รู้ว่าเขาไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด เสียงถูกตัดไปทันทีหญิงสาวนั่งนิ่งราวกับเลือดในตัวหยุดไหล เธอไม่ได้รู้เพียงแค่ว่าผู้ชายคนหนึ่งทำให้แม่กับลูกท้องพร้อมกัน แต่ยังไม่รู้เลยว่าเขามีอดีตและศัตรูที่ตามมาอีกมากมือของมาลียังคงสั่นไม่หยุดโทรศัพท์หล่นจากมือกระแทกพื้นห้องไม้จนเกิดเสียงตุบเบาๆแต่เธอไม่ได้สนใจมาลีจ้องมองไปยังจุดว่างเปล่าในอากาศหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เสียงปลายสายเต็มไปด้วยความเกลียดชังและมันไม่ใช่คำขู่ลอยๆน้ำเสียงนั้นจริงจังเย็นชาและรู้เรื่องเธอกับแม่เกินกว่าที่ควรจะรู้ ใครกัน คืนนั้นเธอนอนไม่หลับแม้แต่นาทีเดียวเธอนั่งอยู่ตรงหน้าต่างทั้งคืนจ้องมองความมืดรอบบ้านราวกับกลัวว่าเงาในความมืดจะขยับเข้ามาใกล้ทุกที วันรุ่งขึ้นมาลีตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับคุณพิชัยเธอต้องรู้ความจริงทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาทำกับเธอและแม่แต่ยังรวมถึงสิ่งที่เขาปิดบังไว้จากทุกคน เธอไปถึงคฤหาสน์ของเขาในตอนสายประตูรั้วเปิดอัตโนมัติเมื่อเธอก้าวเข้าไปคนงานที่เคยยิ้มแย้มวันนี้กลับมีท่าทีแปลกๆพวกเขากระซิบกระซาบมองเธอด้วยสายตาหวาดระแวงราวกับมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เมื่อเธอเดินเข้าไปในบ้านเสียงเพลงคลาสสิกเบาๆดังแผ่วจากลำโพง built-in คุณพิชัยนั่งอยู่ตรงโซฟาหนังแท้กลางห้องนั่งเล่นถือแก้วไวน์ในมือเขาหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มอบอุ่น มาลีลูกสาวคนสวยของฉันเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนน่าขนลุก หยุดเรียกฉันแบบนั้นมาลีตะโกนคุณหลอกฉันหลอกแม่แล้วตอนนี้ยังจะขอแม่ฉันแต่งงานอีกเหรอ คุณพิชัยถอนหายใจวางแก้วไวน์ลงช้าๆเขาไม่ได้มีสีหน้าตกใจเลยแม้แต่น้อยราวกับเขาคาดไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น เธอรู้แล้วสินะก็ดีฉันเบื่อจะปิดบังแล้วเหมือนกัน ทำไมทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ชายสูงวัยยิ้มจางๆพลางเอนหลังพิงพนักโซฟา เพราะฉันเลือกไม่ได้เธอสวยแม่เธอก็สวยต่างมีเสน่ห์กันคนละแบบฉันรักเธอทั้งคู่และลูกของเราทั้งสองคนฉันจะดูแลพวกเธอทั้งหมดมาลีพวกเราอาจจะอยู่ร่วมกันได้ถ้าเธอยอมรับ คุณบ้าไปแล้วมาลีก้าวถอยหลังสั่นไปทั้งตัว เขาลุกขึ้นย่างก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆฟังฉันก่อนมาลีโลกนี้มีเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่าที่เธอเข้าใจและเชื่อเถอะว่า เสียงปังดังขึ้นขัดจังหวะก่อนที่ประตูด้านหลังจะเปิดออกอย่างแรง หญิงสาวคนหนึ่งในชุดดำเดินเข้ามาพร้อมกับแววตาเย็นเฉียบผมยาวสีดำของเธอถูกรวบไว้แน่นและในมือเธอถือแฟ้มเอกสารบางอย่าง เจอกันอีกแล้วนะคุณพิชัยหญิงคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะกลับมาเมื่อถึงเวลา คุณพิชัยชะงักดวงตาเบิกกว้าง วารุณีเธอกลับมาทำไม หญิงสาวโยนแฟ้มลงบนโต๊ะแฟ้มที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายและหลักฐาน เพราะฉันคือแม่ของลูกอีกคนของคุณและฉันก็ไม่ได้มาเพื่อทวงความรักแต่เพื่อเปิดโปงทุกสิ่งที่คุณเคยทำโดยเฉพาะคดีที่คุณฝังไว้เมื่อสิบปีก่อน มาลียืนอึ้งสายตาไล่มองภาพในแฟ้มและเริ่มเข้าใจว่าเรื่องนี้มันลึกกว่าการทรยศของคนรักและแม่ มันคือเงามืดในอดีตที่กำลังหวนกลับมาอย่างไม่มีใครคาดคิด บรรยากาศในห้องนั่งเล่นพลันเปลี่ยนเป็นหนักอึ้งราวกับอากาศหยุดไหลเวียนเสียงแผ่นเอกสารในแฟ้มที่วารุณีโยนลงโต๊ะกระจายออกมาบางใบลอยตกถึงพื้นเป็นภาพถ่ายเก่าๆของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดคนไข้มือเต็มไปด้วยรอยเข็มและอีกใบคือภาพอัลตราซาวด์ของทารกในครรภ์ลงวันที่ย้อนหลังไปเกือบสิบปี แกไม่ควรกลับมาคุณพิชัยพูดเสียงแผ่วแต่ในแววตาเต็มไปด้วยความโกรธจัด วารุณียิ้มเย็นไม่ควรหรือว่าแกกลัวว่าความจริงจะหลุดออกมาล่ะ มาลียืนอึ้งเธอพยายามเชื่อมโยงเรื่องราวในหัววารุณีคือใครกันแน่ลูกของเธอกับพิชัยอยู่ที่ไหนแล้วคดีที่ฝังไว้เมื่อสิบปีก่อนมันหมายถึงอะไร วารุณีหันมาทางมาลีดวงตาอ่อนลงเล็กน้อยเธอไม่ควรมาอยู่ในเรื่องนี้แต่น่าเสียดายที่เธอกลายเป็นเหยื่อคนใหม่เหมือนที่ฉันเคยเป็น คุณหมายความว่าไงมาลีถามเสียงเบา สิบปีก่อนฉันเคยเป็นเลขาส่วนตัวของเขาเธอพูดพลางชี้ไปที่พิชัยเขาทำดีกับฉันดูแลฉันเหมือนเจ้าหญิงแล้ววันหนึ่งฉันก็ตั้งท้องแต่พอฉันเริ่มพูดถึงเรื่องแต่งงานเขากลับเปลี่ยนไปกลายเป็นคนเย็นชาแล้วอยู่ๆฉันก็หายไปจากบริษัทไม่มีใครหาเจอไม่มีใครรู้ว่าฉันไปไหน มาลีเบิกตากว้างคุณถูกจับตัว ไม่ใช่แค่นั้นวารุณีหัวเราะเบาๆอย่างเย้ยหยันเขาให้คนวางยาฉันถูกส่งไปอยู่ที่สถานบำบัดจิตเวชในจังหวัดห่างไกลที่นั่นพวกเขาบอกว่าฉันเป็นบ้าบอกว่าฉันสร้างเรื่องขึ้นมาเองท้องไม่มีพ่อสมองไม่ปกติ เสียงเงียบลงไปพักหนึ่งก่อนวารุณีจะพูดต่อเสียงเข้ม ลูกของฉันฉันไม่เคยได้เห็นหน้าลูกเลยสักครั้งเดียว คุณพิชัยตะโกนเสียงดังเธอมันคนโกหกไม่มีใครเชื่อคำพูดของเธอหรอก วารุณีหยิบเอกสารอีกใบขึ้นมาเป็นสำเนาเวชระเบียนจากสถานพยาบาลพร้อมลายเซ็นของหมอและลายเซ็นของคุณพิชัย ไม่ต้องให้ใครเชื่อก็ได้แต่หลักฐานนี้จะทำให้ศาลเชื่อเธอพูดอย่างเยือกเย็น มาลีรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนเหวเธอหันไปมองคุณพิชัยชายผู้ที่เธอเคยคิดว่าเป็นผู้มีพระคุณเป็นคนรักและเป็นพ่อของลูกเธอ เขาเคยทำแบบนี้มาก่อนเคยทำลายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งและตอนนี้เขากำลังทำแบบเดิมกับเธอและแม่ของเธอ คุณไม่ใช่คนที่ฉันรู้จักเลยมาลีพูดเบาๆแต่ชัดเจน คุณพิชัยเดินถอยหลังไปเล็กน้อยสีหน้าเริ่มหวั่นไหวเขาหันไปมองวารุณี เธอต้องการอะไร วารุณีจ้องเขาตาเขม็งความจริงและความยุติธรรมฉันไม่ต้องการเงินไม่ต้องการชื่อเสียงฉันแค่ต้องการให้คนเห็นว่าแกไม่ใช่คนดีอย่างที่แกล้งทำเป็น และในขณะที่เธอพูดจบเสียงเคาะประตูหน้าคฤหาสน์ก็ดังขึ้นทีๆ เสียงตำรวจ มาลีหันไปมองวารุณีดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกคุณเรียกตำรวจ วารุณีไม่ตอบแต่ยิ้มบางๆแทนคำตอบเสียงเคาะประตูดังขึ้นทีๆก่อนจะตามมาด้วยเสียงเรียกอย่างมีอำนาจ ตำรวจครับเปิดประตูด้วยครับ มาลีหันขวับไปทางคุณพิชัยสีหน้าเขาซีดเผือดดวงตาสั่นไหวเป็นครั้งแรกน้ำเสียงทรงอำนาจหายไปเหลือเพียงชายแก่คนหนึ่งที่กำลังโดนความจริงไล่ล่าวารุณีเดินไปเปิดประตูอย่างมั่นใจและเมื่อตำรวจนอกเครื่องแบบสามนายเดินเข้ามา ทุกสายตาในห้องก็จับจ้องอยู่ที่ชายที่เคยคิดว่ามีอำนาจเหนือใคร คุณพิชัยมหาเวทคุณถูกตั้งข้อกล่าวหาในคดีลักพาตัวข่มขืนและฉ้อโกงหลายกระทงเราขอเชิญตัวคุณไปสอบสวนที่สถานีตำรวจเดี๋ยวนี้ ไม่พวกคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยเขาตะโกนอย่างลนลานเธอมันโกหกทั้งหมดนี่คือการใส่ร้าย วารุณีล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดวิดีโอเปิดคลิปเสียง ถ้าเธอยังไม่หยุดยุ่งกับพิชัยพวกเธอจะได้รู้ว่าเขาไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด เสียงชายคนนั้นชัดเจนและไม่ต้องเดาเลยว่าเป็นเสียงของใคร คุณขู่ฉันขู่ลูกของคุณเองมาลีพูดด้วยเสียงเย็นชาน้ำตารินแต่แววตาแน่วแน่ ตำรวจจับกุมตัวเขาท่ามกลางเสียงตะโกนโวยวายคุณพิชัยดิ้นรนจนสุดแรงแต่สุดท้ายก็ไม่อาจต้านทานพันธนาการของความยุติธรรมได้ ขณะที่เขาถูกพาขึ้นรถตำรวจเสียงฟ้าร้องคำรามขึ้นเหนือท้องฟ้าหม่นราวกับธรรมชาติกำลังประกาศจุดจบของอำนาจจอมปลอมที่เขาเคยครอบครอง ภายในคฤหาสน์ที่เคยหรูหราบัดนี้มีเพียงมาลีกับวารุณียืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด มาลีหันมามองผู้หญิงตรงหน้าน้ำตายังคงไหลแต่ในหัวใจเธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ขอบคุณเธอพูดเบาๆวารุณีไม่ได้ตอบในทันทีแต่จ้องมองเข้าไปในตาของหญิงสาวตรงหน้า เราถูกหลอกเหมือนกันเธอพูดแต่เราไม่ใช่เหยื่อตลอดไป และแล้วทั้งสองหญิงสาวต่างวัยเหยื่อของชายคนเดียวกันยืนอยู่ในซากปรักหักพังของอดีตที่เจ็บปวดแต่ภายในสายตาทั้งคู่มีประกายของพลังที่แตกต่างออกไป ประกายของการลุกขึ้นยืน ของการเริ่มต้นใหม่ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ก่อนที่มาลีจะเดินกลับออกไปเธอหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งที่หล่นอยู่ใกล้แฟ้มขึ้นมาดู เป็นภาพอัลตราซาวด์อีกใบหนึ่ง ชื่อแม่ วารุณี ชื่อเด็กไม่ระบุ แต่ในช่องชื่อพ่อกลับมีชื่อของชายอีกคนไม่ใช่คุณพิชัย มาลีหันไปหาวารุณีช้าๆเดี๋ยวเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของเขาเหรอ วารุณีหันมาสายตาฉายแววบางอย่างที่เปลี่ยนไป เธอยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลยแม้แต่นิดเดียว วารุณียิ้มบางๆพลางเดินเข้าไปใกล้มาลีสายตาคู่นั้นไม่ใช่ของเหยื่อผู้เคยถูกทำร้ายอีกต่อไปแต่มันเต็มไปด้วยความลึกลับเจ้าเล่ห์และแฝงความแข็งกร้าวที่ทำให้มาลีรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดวูบผ่านกลางหลัง ใช่เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของพี่ชัย วารุณีพูดเสียงเรียบแต่เขาคิดว่าใช่และนั่นคือเหตุผลที่เขายอมทำทุกอย่างเพื่อเก็บฉันไว้เงียบๆแล้วพ่อของเด็กคือใครมาลีถามอย่างระแวง วารุณีหยุดนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆเขาเป็นคนที่พี่ชัยไม่อยากให้ใครรู้ว่าเกี่ยวข้องกับฉันเพราะเขาเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของพี่ชัยพี่ชายร่วมสายเลือดของเขาเอง อะไรนะ มาลีเบิกตากว้างใจเต้นแรงอีกครั้งความจริงเบื้องหลังยิ่งฟังยิ่งซับซ้อนราวกับวงกลมที่ไม่มีจุดเริ่มต้น วารุณีหันหน้าไปยังหน้าต่างมองออกไปนอกคฤหาสน์ที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงเงาแห่งอำนาจในอดีต พี่ชัยกับพี่ชายของเขาเคยสู้กันเรื่องมรดกและฉันเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งในเกมของเขาทั้งคู่ฉันรักพี่ชายของเขาจริงๆแต่พี่ชายล่อลวงฉันไว้ใกล้ตัวเพื่อแย่งทุกอย่างมาจากพี่ของตัวเอง แล้วเด็กคนนั้นล่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนมาลีถามเสียงเบาแทบไม่กล้ารับฟังคำตอบ วารุณียิ้มจางๆก่อนจะหยิบภาพเด็กคนหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อเด็กชายหน้าตาคมเข้มดวงตาฉายแววฉลาดเฉลียวไม่แพ้แม่ของเขา เขาอยู่ต่างประเทศฉันส่งเขาไปตั้งแต่ยังเล็กฉันไม่ต้องการให้เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ฉันซ่อนเขาไว้เพื่อให้วันหนึ่งเขาจะกลับมาและแย่งทุกอย่างคืน มาลีเงียบงันสัมผัสได้ถึงแผนการที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเข้าใจในทันที คุณไม่ได้กลับมาแค่เพื่อแก้แค้นพิชัยมาลีพึมพำเบาๆวารุณีหันกลับมายิ้มให้เธอเธอฉลาดเหมือนแม่ของเธอ แล้วแม่ฉันล่ะคุณวางแผนจะทำอะไรกับเธอ วารุณีเดินเข้ามาใกล้อีกก้าวดวงตาฉายแววเข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม่ของเธอเป็นมากกว่าเหยื่อเหมือนกันเธอรู้ว่าพิชัยเป็นใครตั้งแต่ต้นแต่เธอก็ยังเลือกที่จะอยู่ถามตัวเองดูสิว่าทำไม หัวใจของมาลีเต้นแรงขึ้นเธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่เคยหลงลืมภาพอดีตที่ไม่เคยเข้าใจบทสนทนาแปลกๆที่แม่เธอเคยพูด หรือว่าแม่ฉันรู้จักพ่อของคุณ วารุณีเพียงพยักหน้าเบาๆมากกว่าที่เธอคิด เสียงนาฬิกาเก่าในคฤหาสน์ตีบอกเวลาหกโมงเย็นพอดีกับเสียงโทรศัพท์ของวารุณีดังขึ้น เธอรับสายเพียงไม่กี่วินาทีแล้ววางลง เขามาแล้วเธอพูดเบาๆ ใคร วารุณีเดินไปยังประตูหน้าเปิดออกช้าๆแสงยามเย็นสาดเข้ามาในบ้านและชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเข้มก็ก้าวเข้ามา สูงสง่าดวงตานิ่งเฉียบ มาลีจ้องเขาเขม็งแล้วค่อยๆหายใจสะดุด เพราะใบหน้าของเขาคล้ายเธอจนแทบไม่ต้องพิสูจน์ ดี เอ็น เอ มาลีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนในชั่วขณะนั้นเสียงรอบข้างเงียบงันราวกับทั้งคฤหาสน์หายไปเหลือเพียงเธอกับชายแปลกหน้าผู้นั้นยืนประจันหน้ากัน ชายคนนั้นเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบทุกก้าวที่เขาเดินเหมือนทิ่มแทงเข้าไปในจิตใจของมาลีเขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอสายตานิ่งเฉียบแต่ไม่แข็งกระด้าง มาลีเสียงของเขานุ่มลึกอบอุ่นจนน่าประหลาด คุณเป็นใครมาลีถามเสียงแผ่วหัวใจเต้นแรงแทบระเบิด ชายคนนั้นสบตาเธอแล้วพูดออกมาชัดถ้อยชัดคำ ฉันคือวิสรุตพี่ชายของพี่ชัย ทุกอย่างในหัวของมาลีหมุนวนความทรงจำเก่าๆของแม่ที่เล่าเรื่องชายคนหนึ่งสมัยสาวๆคนที่เธอไม่เคยเห็นหน้าแต่กลับฝังลึกในใจแม่มานานชื่อนั้น วิสรุต คุณคุณคือคนที่แม่ฉันเคยรักมาลีถามเสียงสั่น วิสรุตไม่ตอบตรงๆเขาหันไปมองวารุณีที่ยืนมองทุกอย่างอย่างสงบสายตาของทั้งสองสบกันแล้วเขาก็หันกลับมาหามาลีอีกครั้ง ฉันเคยรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ถูกน้องชายของตัวเองแย่งไปไม่ใช่แค่คนรักแต่แย่งทุกอย่างชื่อเสียงเงินทองความเชื่อใจและวันหนึ่งฉันพบว่าน้องชายของฉันทำลายชีวิตของผู้หญิงอีกคนวารุณี คุณเลยช่วยเธอมาลีพึมพำ ไม่ใช่แค่ช่วย วารุณีพูดแทรกขึ้นเขาคือพ่อของลูกฉัน หัวใจของมาลีแทบหยุดเต้นเธอมองหน้าชายตรงหน้ากับหญิงที่ยืนข้างๆแล้วเริ่มเห็นภาพทั้งหมดค่อยๆปะติดปะต่อเข้าด้วยกัน แสดงว่าถ้าฉันกับคุณวารุณี เธอหยุดคำพูดทันทีเมื่อความคิดบางอย่างพุ่งเข้ามาอย่างฉับพลัน เราอาจจะเป็นพี่น้องกันงั้นเหรอน้ำเสียงเธอสั่นเธอแทบไม่อยากเชื่อ วารุณีเดินเข้ามาใกล้มองเธอด้วยสายตานิ่งสนิท แม่ของเธอไม่เคยเล่าเหรอว่าคนที่เธอเรียกว่าพ่ออาจไม่ใช่พ่อที่แท้จริง มาลียืนนิ่งเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอกความสงสัยในอดีตลอยกลับมาแม่เธอไม่เคยพูดถึงพ่อไม่เคยมีรูปของเขาไม่เคยตอบตรงๆว่าเขาเป็นใคร น้ำเสียงของแม่ในคืนหนึ่งกลับมาในหัว บางเรื่องลูกไม่จำเป็นต้องรู้มันอาจทำร้ายมากกว่ารักษา ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มชัดขึ้น หมายความว่าฉันอาจเป็นลูกของวิสรุตเหมือนกัน ความเงียบปกคลุมทั้งห้องไม่มีใครตอบไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพราะถ้ามันเป็นจริง เด็กสองคนจากผู้หญิงสองคนกลายเป็นพี่น้องแท้ๆและตอนนี้ทั้งสองกำลังตั้งท้องกับผู้ชายคนเดียวกัน พี่ชัย ความเงียบสงัดในห้องดูเหมือนจะปกคลุมทุกสิ่งอย่างในทันทีเสียงหัวใจของมาลีเต้นแรงจนเธอแทบจะได้ยินมันในหัวความจริงที่เธอได้ยินจากปากของวารุณีและวิสรุตมันหนักหน่วงจนยากที่จะรับได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอถูกพลิกผันในชั่วขณะวาทกรรมที่เธอเคยเชื่อมาตลอดเกี่ยวกับพ่อที่รักเธอกลับกลายเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ วิสรุตยืนเงียบๆสายตาของเขาสบกับมาลีอย่างแน่วแน่ก่อนที่เขาจะพูดออกมาอีกครั้ง มาลีสิ่งที่เธอรู้มาตลอดมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด มาลีรู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่าเมื่อคำพูดนี้ตีแสกหน้าของเธอเธอหันมามองวารุณีที่ยืนอยู่ข้างๆอย่างมึนงงก่อนที่จะถามด้วยเสียงสั่นเครือ หมายความว่าไงคะคุณบอกว่าพ่อของฉันไม่ใช่พ่อจริงๆเหรอ วารุณีพยักหน้าอย่างช้าๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เก็บซ่อนไว้นานหลายปี ใช่พ่อที่เธอเรียกว่าพ่อเขาคือพี่ชายของวิสรุตพี่ชัย วารุณีพูดเบาๆแต่คำพูดของเธอกลับดังสถานไปทั่วห้อง มาลีหายใจไม่ออกความจริงที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเข้ามาจู่โจมจนแทบไม่สามารถยืนได้วารุณีเดินเข้ามาหาเธอและยิ้มบางๆก่อนจะพูดต่อ สิ่งที่พี่ชัยทำมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวมันเกี่ยวข้องกับทุกคนในครอบครัวเรารวมถึงแม่ของเธอด้วย แม่มาลีพึมพำออกมาแม่รู้เหรอว่าพ่อของฉันคือพี่ชัย คำถามนี้ค้างคาในใจของมาลีอย่างไม่สามารถหนีไปได้วารุณีหยุดนิ่งก่อนที่จะตอบ แม่ของเธอไม่เคยบอกเธอแต่เธอรู้ดี เพราะเธอคือหนึ่งในเหยื่อของพี่ชัยเช่นกัน มาลีหันมองวิสรุตในทันทีสายตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเข้าใจได้ วิสรุตคุณรู้ทุกอย่างมาตลอดใช่ไหม มาลีถามเขาตอบกลับด้วยการพยักหน้าช้าๆก่อนจะพูดออกมาอย่างราบเรียบ ฉันรู้ ฉันพยายามจะหยุดมันแต่พี่ชัยและฉันเป็นพี่น้องกันและเราก็แย่งทุกอย่างจากกันมาตลอด มาลีพยายามตั้งสติท่ามกลางความสับสนที่เข้ามาโจมตี เธอไม่รู้จะคิดอย่างไรกับชีวิตที่เธอเชื่อมาตลอด แล้วตอนนี้มันหมายความว่าอะไร มาลีถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพ่อของฉันคือพี่ชัยจริงๆ วิสรุตเดินเข้ามาใกล้ๆและยิ้มให้เธออย่างเข้าใจ มันอาจจะไม่ง่ายที่จะยอมรับ แต่ความจริงก็คือพี่ชัยคือพ่อของเธอ มาลียืนค้างอยู่กลางห้องพยายามประมวลสิ่งที่ได้ยินแต่ทุกอย่างมันยุ่งเหยิงและสับสนเกินไป แล้วทันใดนั้นเสียงของใครบางคนก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พอแล้วทุกอย่างจบแล้ว เสียงนี้มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในห้องชุดของเธอเรียบง่ายแต่ความมั่นคงในท่าทางของเธอทำให้ทุกคนเงียบไปในทันที มาลีหันไปมองและนั่นคือการพบกันครั้งแรกกับแม่ของเธอ ริน แม่ มาลีพูดเสียงเบา รินยืนอยู่ตรงประตูร่างกายเต็มไปด้วยความเข้มแข็งแม้ว่าในตาของเธอจะเต็มไปด้วยน้ำตา มาลี ฉันขอโทษ รินพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันไม่เคยอยากให้เธอต้องรู้เรื่องนี้แต่มันถึงเวลาที่เธอต้องรู้ความจริงแล้ว รินเดินเข้ามาใกล้มองมาที่วิสรุตแล้วพูดต่อ วิสรุตเขาคือคนที่ฉันเคยรักและเขาคือพ่อของเธอ แต่ความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นจากการที่ฉันต้องหันไปเลือกพี่ชายของเขาพี่ชัย น้ำตาของรินเริ่มไหลออกมา เขาคือคนที่ทำให้ชีวิตฉันต้องแตกสลาย แต่เขาก็ยังเป็นพ่อของเธอมาลี มาลีมองหน้าผู้หญิงทั้งสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าความรู้สึกในใจของเธอปั่นป่วนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่ารู้กลับกลายเป็นเรื่องโกหกที่ยิ่งใหญ่ แล้วทุกคนก็เงียบลงเมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง พวกเราต้องไปแล้วครับ พี่ชัยถูกจับกุมแล้ว เสียงของตำรวจจากหน้าประตูดังขึ้น มาลีหันไปมองเห็นตำรวจสองนายยืนอยู่หน้าประตู พี่ชัยถูกจับ มาลีถามด้วยความตกใจ วิสรุตพยักหน้า ใช่เขาถูกจับในข้อหาฉ้อโกงและกระทำการผิดกฎหมายมากมายทั้งในเรื่องธุรกิจและครอบครัว มาลีรู้สึกเหมือนจะหมดแรงแต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้นมันก็เหมือนจะมีแสงบางอย่างส่องสว่างขึ้นมา ในที่สุดเรื่องทั้งหมดก็มาถึงจุดจบ และในช่วงเวลานั้นเองมาลีรู้ว่าเธอจะไม่เป็นเหยื่อของใครอีกต่อไป เธอจะไม่ให้ใครควบคุมชีวิตของเธออีกแล้ว ชีวิตของมาลีจะเริ่มต้นใหม่